เสียงสัญญาณจากหูฟังโทรศัพท์ทำให้ดวงชีวันตื่นเต้นสุดขีด เธอตัดสินใจถามออกไปก่อนที่สถานีปลายทางจะพูดอะไรออกมาก่อน เอ่อ ที่นั่นบริษัทค้าของทะเลใช่ไหมคะ คราวนี้ไม่มีเสียงตอบเป็นภาษาอังกฤษบอกชื่อสถานทูตอเมริกันเหมือนกับครั้งแรก มีแต่เสียงสับสวิตช์ดังคลิกเบาๆคล้ายๆกับจะต่อสายหมายเลขโทรศัพท์อีกหมายหนึ่งให้ อึดใจต่อมาก็มีเสียงพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกจำนวนตัวเลขเจ็ดตัวดังขึ้นมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ ดวงชีวันขยับปากจะพูดแต่รณชัยยกมือข้างหนึ่งขึ้นแตะริมฝีปากเอาไว้เสียก่อนเธอก็เลยต้องสงบจิตสงบใจฟังต่อไปด้วยความตื่นเต้น เสียงพูดหมายเลขเจ็ดตัวจากหูโทรศัพท์พูดทวนมาเป็นครั้งที่สอง เมื่อไม่มีเสียงตอบจากหญิงสาวก็มีเสียงสับสวิตช์ดังคลิก เสียงพูดหายไปเป็นปลิดทิ้ง ดวงชีวันวางหูโทรศัพท์ลงบนแป้น แล้วหันมามองชายหนุ่ม ยังไม่ทันจะพูดอะไรออกมารณชัยก็อ่านหมายเลขเจ็ดตัวตามเสียงพูดจากโทรศัพท์ได้อย่างถูกต้อง ดวงชีวันนั่งนิ่งไปชั่วอึดใจ สายตาก้มลงมองปืนที่ถืออยู่ในมือเหมือนกับจะชั่งใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต่อจากนั้นเธอก็ขยับตัวเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มหน้าตาอันสะสวยที่บูดบึ้งอยู่ตลอดเวลาเผยอยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก ดิฉันเชื่อคุณค่ะคุณรณชัย หญิงสาวพูดพลางลุกขึ้นยืน ปืนออโตเมติกซึ่งขึ้นลำเอาไว้แล้วถูกวางลงบนโต๊ะ เธอชำเลืองดูรอบๆห้อง แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงค่อนข้างจะหลอนลน ดิฉันไม่รู้ว่าจะหาทางช่วยคุณรณชัยได้ยังไง ทางเดียวที่ทำได้ก็คือซ่อนคุณเอาไว้ที่นี่ก่อน เออ หญิงสาวหยุดพูดแล้วหันไปดูครัวเล็กๆที่รวมกับห้องรับแขก พลางพูดต่อไปอีกด้วยท่าทางรื่นเริงเมื่อรู้ว่าชายหนุ่มหน้าตาเข้าทีคนนี้ไม่เป็นอันตรายกับเธอแน่ๆดิฉันคิดว่าคุณยังคงไม่ได้ทานอาหารเช้า อย่าว่าแต่ทานอาหารเช้าเลยครับหน้าตาผมก็ยังไม่ได้ล้างหนีออกมาจากสถานีฉุกเฉินได้ก็นับว่าบุญเต็มทีแล้ว หญิงสาวยิ้มให้ด้วยท่าทางน่ารักพร้อมกับชี้ห้องน้ำให้เธอชำเลืองดูนิดนึง เมื่อเขาฉวยปืนคู่มือติดเข้าไปในห้องน้ำด้วย รณชัยปิดประตูห้องน้ำแล้วเปิดก๊อกน้ำทิ้งเอาไว้ ต่อจากนั้นก็เปิดประตูที่ทะลุเข้าไปในห้องนอนออกมายืนแอบดูหญิงสาวอยู่ที่ข้างตู้เสื้อผ้าอยู่เงียบๆตำแหน่งที่รณชัยแอบอยู่มองเห็นเครื่องโทรศัพท์อย่างชัดเจน แต่มองไม่เห็นตัวหญิงสาว เขาได้ยินแต่เสียงเปิดตู้กับข้าวและเสียงจานเสียงช้อนกระทบกันดังกลองแกลงอยู่ทางซอกประตูทางด้านขวามือ เมื่อเขาย่องออกไปชะโงกดูก็มองเห็นหญิงสาวยืนหันหลังล้างชามอยู่ที่อ่างล้างมือง่วนอยู่ รณชัยอมยิ้มกับตัวเองแล้วถอยหลังกลับไปในห้องน้ำ ถอดเสื้อผ้าออกแล้วนอนแช่ในอ่างน้ำร้อนด้วยความสบายใจเป็นครั้งแรก รณชัยแช่น้ำร้อนเกือบครึ่งชั่วโมงเต็มๆ ปืนคู่มือวางอยู่บนอ่างขอบทางด้านขวามือบริเวณที่หยิบฉวยได้อย่างรวดเร็วที่สุด ทั้งๆที่ไว้ใจหญิงสาวแต่สัญชาตญาณอันเคยชินทำให้เขาต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เสียงเพลงจากเครื่องสเตอริโอจากการขับร้องของเศรษฐาในเพลงลำดวนทองดี ทำให้ชายหนุ่มอดยิ้มออกมาไม่ได้ กลิ่นหอมฉุยของอาหารปลิวเข้ามาในห้องน้ำจนทำให้ชายหนุ่มน้ำลายสอ ความหิวโหยทำให้เขารีบลุกขึ้นแต่งตัวด้วยท่าทางรีบร้อน เมื่อออกมาจากห้องน้ำก็ปรากฏว่าอาหารเช้าส่งควันฉุยตั้งอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ดิฉันไม่ค่อยจะทำอาหารด้วยตัวเอง โดยมากจะสั่งจาก coffee shop ข้างล่าง นอกจากบางครั้งมีเพื่อนฝูงมาสังสรรค์เราก็จะทำอาหารฝรั่งทานกัน เชิญเลยค่ะข้าวกำลังร้อนๆหญิงสาวพูดพลางนั่งลงบนเก้าอี้พร้อมกับสารบนตักข้าวบริการให้ชายหนุ่มด้วยท่าทางคล่องแคล่วว่องไว ผมไม่เข้าใจคำว่าเพื่อนฝูงของคุณดีนักคุณดวงชีวัน คำว่าอาหารฝรั่งทำให้ผมคลางแคลงใจชอบกล ดูท่าทางเพื่อนของคุณจะเป็นชาวต่างประเทศ รณชัยแยบออกไปเหมือนกับจะสอบถามชีวิตความเป็นอยู่ของหญิงสาวอยู่ในที ค่ะถูกต้อง คุณรณชัยอย่าลืมว่าดิฉันและแววดีมีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตส มันจำเป็นอยู่ดีที่จะต้องมีการสังสรรค์กับนักบินฝรั่งอยู่บ้าง นอกจากนักบินก็มีพวกสจวตเพื่อนร่วมงานบนเครื่องบินซึ่งมักจะแห่กันมาที่นี่เดือนหนึ่งตั้งหลายครั้ง ใครคือแววดี รณชัยกล่าวสอดขึ้นมาพร้อมกับจ้องตาหญิงสาวเขม็ง เพื่อนร่วมห้องของดิฉันเอง มีอะไรหรือคะ ดวงชีวันทำตาโตพร้อมกับเอื้อมมือไปเปิดตู้เย็นหยิบขวดน้ำโพลนิดออกมาเทใส่แก้วให้ชายหนุ่ม แล้วพูดต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงน่ารัก แวววดีเป็นแอร์โฮสเตสที่สวยและ popular ที่สุดในสายการบินไทย นักบินทั้งไทยและฝรั่งหลงกันหัวปักหัวปั๊ม เฟอร์นิเจอร์เท่าที่คุณเห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์สีสเตอริโอชั้นเยี่ยมของโลกยี่ห้อแม็กกิทอส เครื่องซักผ้าไฟฟ้าล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องบรรณาการจากชายหนุ่มผู้ซึ่งสมัครตัวเองเข้ามาในสนามแข่งขันรักทั้งนั้น มันจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกันบ้าง ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะตกเบ็ดโดยไม่ได้หวังปลา เอาเหยื่อลงไปทั้งทีมันจะต้องได้ปลาไม่ตัวเล็กก็ตัวโต รณชัยแย้งออกไป พร้อมกับชำเลืองดูเฟอร์นิเจอร์รอบๆห้องด้วยความทึ่งใจ คุณหมายถึงอะไรมิทราบ ดวงชีวันย้อนถามออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนๆผมหมายถึงพรหมจารี แม่เพื่อนผู้แสนดีของคุณอาจจะต้องเสียพรหมจารีแลกเปลี่ยนกับสิ่งของเหล่านี้บ้างก็ได้ใครจะรู้ แล้วคุณล่ะดวงชีวันไม่มีเฟอร์นิเจอร์เหมือนอย่างเพื่อนของคุณบ้างหรอกหรือ หุ่นบึบบับแบบนี้ใครไม่สนก็เฉิมเต็มทน คุณเป็นคนปากจัดพอสมควรคุณรณชัย แล้วก็โปรดกรุณาอย่าสรุปเหตุการณ์เอาง่ายๆแบบนี้ แวววดีไม่ใช่คนโง่ และไม่ใช่นักแลกเปลี่ยนพรหมจารีอย่างที่คุณเข้าใจ สำหรับดิฉันจะมีเฟอร์นิเจอร์ก็เพียงแหวนทองลงยาเล็กๆเท่านั้น ประโยคสุดท้ายดวงชีวันพูดด้วยน้ำเสียงอ้อยส้อยจนรณชัยใจหายวาบ สายตาจ้องมองไปที่แหวนนามสกุลซึ่งหญิงสาวสวมติดนิ้วนางข้างซ้ายอยู่ด้วยความสนใจ แหวนนามสกุล รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของคุณ ค่ะ แหวนนามสกุลคู่มั่นของดิฉันเองเขาเป็นนายทหารยศเรืออากาศโท ยุทธภูมิเขาขอทำให้คู่มั่นของดิฉันต้องจบชีวิตลงเนื่องจากเครื่องบินตก เวลาล่วงเลยมาสองปีก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าเขาตายหรือว่าถูกจับเป็นเชลยศึก เสียงของดวงชีวันขาดหายไปเหมือนกับจะได้รับความกดดันขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ผม ผมเสียใจ ผมไม่ควรที่จะหรือฝืนถามคุณขึ้นมาเลย ผมขอโทษ เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืน ผมขอพักผ่อนสักสองสามชั่วโมง รณชัยตัดบทอย่างห้วนๆ พร้อมกับขอตัวเข้าห้องน้ำแปรงฟัน แล้วเสือกตัวขึ้นไปนอนบนเตียงโดยไม่ลืมที่จะซ่อนปืนเอาไว้ใต้หมอนด้วยความเคยชิน เขาเผลอตัวหลับลงไปเกือบสองชั่วโมงเต็มๆมารู้สึกตัวอีกทีก็อีตอนหญิงสาวเข้าไปนอนอยู่ข้างๆลืมตาขึ้นมาคราวแรกยังคิดอะไรไม่ออก นึกเอาตามสัญชาตญาณอันเคยชินว่าตัวเองกำลังนอนกับไอตัวในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งแห่งใด มือข้างหนึ่งเอื้อมไปตะปบร่างของหญิงสาวเข้ามาแนบอก เสียงหายใจหนักๆและไอพะเพาจากร่างและกลิ่นเหนือกายที่หอมกลุ่น ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกว่าหญิงสาวเพิ่งจะผ่านการอาบน้ำมาอย่างสดๆร้อนๆรณชัยตะแคงตัวหลังร่างของหญิงสาวเข้ามาเบียดกระชับ ปากควานไปบนดวงหน้าที่สวยผุดผาดเพื่อค้นหาริมฝีปากที่อวบอิ่มของหญิงสาว ร่างกายของหญิงสาวเริ่มสั่นสะท้านเหมือนกับคนเป็นไข้หนัก รณชัยไม่หยุดยั้งอยู่เพียงแค่นั้น มืออีกข้างหนึ่งฉกแวบลงไปบนร่องอกของเสื้อคลุมที่กลัดกระดุมอย่างลวกๆแล้วเริ่มสัมผัสอย่างนุ่มนวล โลกของความใคร่มันได้กระทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว หนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขผ่านไปอย่างรวดเร็ว รณชัยนอนหงายสูบบุหรี่อยู่บนเตียงโดยมีดวงชีวันพลิกกายคว่ำทับหน้าท้องของเขาเอาไว้ ดวงตาของหญิงสาวชุ่มฉ่ำไปด้วยความสุข ผมไม่เคยโดยสารสายการบินบริษัทอื่นๆแต่ถ้าจะให้ผมเปรียบทุกบริษัทไม่มีทางสู้สายการบินไทย รณชัยพูดพลางวางก้นบุหรี่ลงบนที่เขี่ยบุหรี่ซึ่งวางอยู่ข้างๆเตียง แล้วดึงร่างของดวงชีวันเข้ามานอนตะแคงข้างๆตัว คุณนี่เอาดวงไปเปรียบเทียบกับสายการบินอื่นๆ ผู้ชายก็เป็นแบบนี้ทุกคน ปากหวานพอเบื่อแล้วก็ทิ้งขว้างอย่างไม่ใยดี คุณพูดอย่างกับว่าเคยผ่านผู้ชายมาแล้วคุณดวงชีวัน รณชัยเย็บออกไปเหมือนกับจะพิสูจน์ทฤษฎีอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขาอยู่ในใจ ดวงคิดว่าคุณก็คงจะต้องรู้ คุณแค่เหรอคะคุณรณชัย คุณคงจะเป็นผู้ชายโบราณที่เก่าคร่ำครึ เวลาแต่งงานคืนแรกจะต้องหาผ้าเช็ดหน้าคอยพิสูจน์รอยเลือดพรหมจารีจากเจ้าสาว สำหรับวันนี้ถ้าจะพิสูจน์เห็นจะไม่มีทางเพราะคู่มั่นของดวงเอาพรหมจารีของดวงไปเสียก่อนแล้ว ดวงชีวันตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆผมคิดว่าไม่เฉพาะแต่คู่มั่นของคุณ คุณจะต้องมีคนอื่นอีกคุณดวงชีวัน จบตอนที่สิบห้าแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ คุณพูดเหมือนกับจะมาสำรวจสมโนพรหมจารีของดวงไม่มีผิด มันมีความหมายสำคัญสำหรับคุณมากนักหรือคะคุณรณชัย ดวงชีวันย้อนถามพร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปจูบที่แก้มของชายหนุ่มอย่างเอาใจ เปล่ามันไม่มีความสำคัญอะไรสำหรับผมหรอกแต่เท่าที่ถามก็เพื่อแสดงให้คุณทราบว่าบางทีผู้ชายคล่ำคลึอย่างผมก็สามารถที่จะรู้อะไรต่ออะไรในชีวิตของคุณได้ดีพอสมควร รณชัยตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม หญิงสาวถลายล่างลงไปเอาศีรษะหนุนหน้าท้องของรณชัย มือข้างหนึ่งพาดลงไปบนร่างกายช่วงล่างของรณชัย แล้วค่อยๆลูบไล้อย่างแผ่วเบา ผู้ชายมักจะรู้อะไรมาก และก็รู้เสียจนเกินขอบเขตเสียด้วย คุณมีทฤษฎีอะไรของคุณจึงสามารถทราบได้ว่าหญิงสาวบางคนเคยผ่านผู้ชายมาก่อนแล้ว ดวงชีวันถามออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆจ้างเท่าไหร่ผมก็ไม่ยอมบอกคุณ เรื่องอะไรจะเอาความลับไปบอกคนอื่นง่ายๆ แต่ที่แน่ๆผมรู้ว่าคุณเคยผ่านความรักมามิใช่น้อย ขอบคุณค่ะที่คุณเปลี่ยนคำว่าผู้ชายมาเป็นความรัก ซึ่งทำให้ดวงหายขัดเขินได้พอสมควร คุณรณชัยก็ยังคงเป็นผู้ชายโดยทั่วๆไปที่มักจะคำนึงถึงพรหมจารีก่อนอย่างอื่น คำนึงทั้งๆที่ตัวคุณเองไม่หลงเหลือพรหมจารีอยู่เลยแม้แต่นิดเดียว ผู้ชายเป็นมนุษย์จำพวกเห็นแก่ตัวและใจแคบ อีลุ่ยฉุยแฉกตั้งแต่นมรุ่นกระทงไม่มีเสียงตำหนิติเตียนจากวงสังคมใดๆซึ่งผิดกับผู้หญิงที่ต้องทนอยู่ในกรอบทั้งๆที่หัวใจแสวงหาความสุขอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน คุณรณชัยคะ ดวงเป็นผู้หญิงที่มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึกกับรสสัมผัส มันอาจจะมีความเผลอไผลปล่อยตัวให้กับผู้ชายบางคนซึ่งดวงพึงพอใจ แบบนี้มันเป็นความผิดของดวงหรือเปล่าคะ ดวงชีวันย้อนถามขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ทำให้ชายหนุ่มต้องนิ่งอึ้งไปชั่วอึดใจ พลางเอื้อมมือไปหยิบวินสตันขึ้นมาคาบเอาไว้ที่ริมฝีปาก หญิงสาวชำเลืองดูแวบหนึ่งแล้วเอื้อมมือไปหยิบบุหรี่จากปากของชายหนุ่มขึ้นมาคาบเอาไว้ที่ริมฝีปากด้านซ้าย ต่อจากนั้นก็ลุกขึ้นมานั่งห้อยขาอยู่ปลายเตียงโดยมีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆนุ่งอยู่เพียงผืนเดียวเท่านั้น รณชัยมองดูร่างกายด้านข้างของหญิงสาวด้วยความพึงพอใจ สัดส่วนที่อวบอูมมองดูเหมือนกับรูปร่างของนักกีฬาไม่มีผิด จากรอยแยกของผ้าเช็ดตัวที่ลุ่ยลงมาบริเวณสะโพกที่ท้าทายสายตาของบุรุษทั้งโลก มีปานแดงเป็นรูปเหมือนกับดอกไม้ปรากฏหลาอยู่มองเห็นถนัดหูถนัดตา รณชัยชำเลืองดูตำหนิปานแดงบนลอนสะโพกด้านขวามือด้วยความเคลือบแคลงใจ ในขณะที่หญิงสาวเอื้อมมือไปหยิบไลเตอร์ขึ้นมาจุดบุหรี่เขาก็ถือโอกาสรวบร่างของหญิงสาวขึ้นมานอนทับบนหน้าอก มือทั้งสองข้างฉกแวบลงไปบนลอนสะโพก เหลียวสัมผัสตำหนิรอยปานแดงเหมือนกับจะตรวจสอบอยู่ในที หญิงสาวจ้องตาชายหนุ่มเขม็ง ทรวงอกซึ่งเปล่าเปลือยถูกอัดแน่นเป็นลอนมหึมาอยู่แค่เอื้อม รณชัยก้มลงใช้จมูกทอนใสด้วยอากัปกิริยาที่แสดงออกถึงความคลั่งไคล้ แต่ทว่ามือข้างหนึ่งแอบลูบไล้ตำหนิรอยปานแดงอย่างแผ่วเบา รณชัยใจเต้นตึกๆเมื่อมีความรู้สึกบอกกับตัวเองว่า รอยตำหนิปานแดงดังกล่าวนั้นมีรอยนูนขึ้นมาจากผิวหนังเหมือนกับของปลอมไม่มีผิด บุหรี่ค่ะคุณรณชัย หญิงสาวพูดพลางดึงบุหรี่จากปาก แล้วยัดเข้าไปในริมฝีปากของชายหนุ่ม ซึ่งขณะนี้เพิ่งจะเงยหน้าขึ้นจากล่องอกด้วยความเสียดาย รณชัยคลายมือออกจากลอนสะโพกของหญิงสาว พลางสูดควันนิโคตินเข้าปอดเฮือกใหญ่ แล้วหยิบบุหรี่ออก พ่นควันขึ้นเพดานเป็นรูปวงแหวนวิ่งไล่กันอย่างชำนิชำนาญ ผมไม่แคร์ว่าในอดีตคุณจะเผลอไผลปล่อยตัวให้กับผู้ชายคนไหนบ้าง สำหรับเวลานี้คุณคือสมบัติของผม ผมต้องหวงแหนเป็นของธรรมดา รณชัยวกกลับเข้าหาเรื่องเดิมเพื่อปกปิดความผิดสังเกตที่ค้นพบรอยตำหนิจากปานแดงของหญิงสาว พลางวางบุหรี่ลงบนจานที่เคีย แล้วขยี้ดับด้วยท่าทางมีอารมณ์ คนขี้จุ ผู้ชายมักจะเป็นอย่างนี้แทบทุกคน พอได้ผู้หญิงเข้าครั้งเดียวก็มักจะแสดงอาการความเป็นเจ้าของจนออกหน้าออกตา หารู้ไม่ว่าบางทีการได้ของเขานั้นอาจจะเป็นด้วยความเผลอไผลเพียงชั่วครู่ชั่วยามของอารมณ์สาวเท่านั้น หญิงสาวพูดพลางวางมือทั้งสองลงบนแก้มของชายหนุ่ม แล้วก้มลงแนบจมูกสัมผัสกับปลายจมูกของรณชัยด้วยท่าทางน่ารัก พร้อมกับคลึงจมูกอยู่ไปมา แต่สำหรับผม รู้สึกว่าคุณจะมีอาการลึกซึ้งจนลืมตัวถึงกับขย้ำหัวไหล่ของผมเป็นจ้ำไปหมด อาการแบบนี้คงจะไม่ใช่เผลอไผลเพียงชั่วครู่ชั่วยามของอารมณ์สาวแน่ๆ รณชัยย้อนออกไป พร้อมกับใช้มือข้างหนึ่งทำปูไตที่ชายโครงของหญิงสาวเหมือนกับสัพยอกอยู่ในที คุณรู้ได้ยังไง ถึงดวงจะมีความรู้สึกลึกซึ้งกับคุณ ดวงก็ไม่ได้แสดงออกอย่างน่าเกลียดถึงเพียงนั้น พูดจาอะไรน่าเกลียดคุณรณชัยนี่ ดวงชีวันอุทานออกมาพร้อมกับฟาดมือลงไปบนร่างของชายหนุ่มด้วยท่าทางขวยเขิน เสียงกลิ่งโทรศัพท์ทำให้การหยอกล้อยุติลงอย่างสิ้นเชิง รณชัยขยับตัวจะลุกขึ้นแต่ดวงชีวันใช้ฝ่ามือกดหน้าอก แล้วเดินผละออกไปที่ไสบอร์ดห้องรับแขกโดยท่าทางรีบร้อน โดยปล่อยร่างกายส่วนบนเปลือยเปล่าอยู่อย่างไม่ใยดี รณชัยล้วงมือเข้าไปใต้หมอน นิ้วมือสัมผัสกับเนื้อเหล็กสีปีกแมลงทับที่เย็นเยียบ ทำให้กำลังใจของเขาดีขึ้นมาอีกเท่าตัว ความคลางแคลงใจในตัวของหญิงสาวทำให้เขาเริ่มสานเหตุการณ์ที่ผ่านขึ้นมาอย่างเงียบๆเขานึกถึงภาพที่รถซูบารุของเขาโดนยิงด้วยกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จนคว่ำเคเก้ที่ซอยลางน้ำแล้วอดใจหายไม่ได้ เดชะบุญที่ดวงของเขาไม่ถึงคาดจึงทำให้เขารอดพ้นจากอำนาจกระสุนสงครามนั้นอย่างบุดบิด เขาใช้อาวุธคู่มือยิงแหกตะลุยออกจากซากรถอย่างดุเดือดเลือดพล่านโดยมีฝ่ายติดตามและยิงตามมาติดๆดวงชีวันไม่ทราบว่าขับรถมาจากไหนเธอหลุดเข้ามาในเส้นทางของเขาอย่างบังเอิญ ก็เลยโดนเขาจี้ขับรถหนีออกจากบริเวณดังกล่าวได้อย่างบุดหวิดเต็มที่ รอยตำหนิปานแดงบนลอนสะโพกทางด้านขวามือของหญิงสาวทำให้เขาคิดมาก เธออาจจะเป็นคนของฝ่ายตรงกันข้ามที่แกะรอยตามเขามาติดๆก็อาจจะเป็นไปได้ และถ้าเป็นอย่างที่เขาคิดก็แสดงว่า ขณะนี้ตัวของเขาเองถูกประกบจากจารชนของฝ่ายตรงกันข้ามเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่มาคิดดูอีกที ดวงชีวันอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้ เธออาจจะจับพลัดจับผลูหลุดเข้ามาในเส้นทางของเขาโดยอย่างบังเอิญอย่างชนิดที่ไม่มีทางเลือก อากัปกิริยาของหญิงสาวในขณะนอนกับเขาก็แสดงให้เห็นว่าเธอมีความพึงพอใจและลึกซึ้งกับเขาจนเกินเลยคำว่าธรรมดาสามัญ ชายหนุ่มนึกเข้าข้างตัวเองในแง่ดีจนกระทั่งหญิงสาวเดินเข้ามาแทรกตัวนอนอยู่ข้างๆรณชัยพยายามที่จะไม่สอบถามหญิงสาวถึงเรื่องโทรศัพท์ แต่เธอก็เป็นฝ่ายพูดขึ้นมาก่อนด้วยน้ำเสียงเรียบๆโทรศัพท์จากไอ้แวว เครื่องเสียเวลาเพราะต้องขนลูกระเบิดเวลาที่ห้องเคบิน บางทีคืนนี้เธออาจจะกลับมาค้างที่นี่ รณชัยใจหายมาก แต่แกล้งเสแสร้งทำเป็นสอบถามถึงเรื่องลูกระเบิดเวลาต่อไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขนลูกระเบิดบนเคบิน ผมไม่เข้าใจ เจ้าหน้าที่สนามบินดอนเมืองได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่า เที่ยวบิน ที จี แปดเก้าสาม มีลูกระเบิดเวลาพร้อมที่จะระเบิดอยู่บนเครื่องบิน ผู้แจ้งอ้างว่าเป็นคนนำกระเป๋าขึ้นไปวางด้วยตนเอง นอกจากนั้นก็ยังบอกอีกด้วยว่ายังมีลูกระเบิดอีกลูกอยู่ที่เก้าอี้พักผู้โดยสาร และจะระเบิดทันทีเมื่อการพูดโทรศัพท์นี้สิ้นสุดลง แล้วเป็นยังไงระเบิดจริงๆหรือเปล่าคุณดวง คราวนี้ชายหนุ่มตื่นเต้นจริงๆไปกับข่าวที่ซีเรียสนั้น ค่ะ พอสิ้นเสียงโทรศัพท์ได้อึดใจ ก็บังเกิดเสียงระเบิดที่บริเวณหน้าที่พักห้องผู้โดยสารขาออก คนร้ายบรรจุลูกระเบิดเวลาในกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆแล้วทิ้งเอาไว้ มีผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆโดนสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน เรื่องมันก็เลยต้องวุ่นวายกันยกใหญ่ ขณะนี้ดูเหมือนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูเหมือนจะตรวจค้นลูกระเบิดบนเครื่องบินลำที่แวววดีประจำอยู่แล้ว รู้สึกว่าจะยังไม่พบ แวววดีอาจจะกลับมาค้างที่นี่ หญิงสาวเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น รณชัยเริ่มมีท่าทีอึดอัดใจขึ้นมาทันที ผมอาจจะต้องออกไปจากที่นี่ มันไม่เหมาะถ้าเพื่อนของคุณมาพบผมในสภาพเช่นนี้ โน ไม่มีความจำเป็น เรื่องส่วนตัวของแต่ละคน ถ้าไอ้แววมันมาเห็นคุณ มันก็ต้องชิ่งออกไปพักข้างนอก คุณจะต้องอยู่กับดวงทั้งคืนนะคะรณชัย ประโยคสุดท้าย หญิงสาวพูดออดอ้อนขึ้นมา พร้อมกับควานมือสเปะสปะลงไปทั่วร่างกายของชายหนุ่มด้วยอารมณ์ปรารถนาที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ชายหนุ่มไม่ตอบ ร่างกายเริ่มพะเพาขึ้นมาอีกครั้ง เขาโน้มกายขึ้นไปทาบบนร่างของหญิงสาว แล้วเริ่มบรรเลงเพลงจูบอย่างวินาศสันตโล ไล่เดียตั้งแต่หน้าผากที่กว้างเหมือนกับจอภาพซีนีมาสโคปเลื่อยลงไปถึงริมฝีปาก ต่ำลงไปที่คอ แล้วฟุบนิ่งอยู่ที่ติ่งเหนือสีทับทิมที่ดิ้นระลิกอยู่บนยอดที่สูงที่สุดของพุ่มพวงอันมโหฬารพันลึกนั้น ดวงชีวันแอนตัวเหมือนกับจะผละหนีจากร่างของชายหนุ่ม แต่ทว่ามือทั้งสองของหญิงสาวกลับตะปบปอยผมของเขาเอาไว้แน่น รณชัยแอบยิ้มกับตัวเองอย่างย่ามใจ มือข้างหนึ่งฉกแวบไปที่ลอนสะโพกบริเวณรอยตำหนิปานแดง แล้วใช้ปลายเล็บเขี่ยให้หลุดออกอย่างระมัดระวัง แผ่นวัตถุบางเล็กๆที่มีลักษณะเหมือนกระดอกไม้สีแดงหลุดออกจากลอนสะโพกอย่างง่ายดาย รณชัยหยิบขึ้นมาส่องดูใกล้ๆ พยายามที่จะค้นหาสิ่งผิดสังเกตแต่ไม่พบอะไรทั้งสิ้น จากการสังเกตอย่างลวกๆมันก็คือแผ่นยางเล็กๆที่มีกาวชนิดพิเศษ ที่ใช้ติดกับผิวหนังได้อย่างแนบสนิทเท่านั้น รณชัยชั่งใจอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็ยื่นแผ่นพลาสติกสีแดงเข้าไปที่ใบหน้าของหญิงสาว พลางกระซิบถามด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด นี่อะไรของคุณคุณดวง หญิงสาวลืมตาขึ้นมา แล้วกระพริบทียิบ แต่เมื่อมองเห็นแผ่นพลาสติกชิ้นนั้นถนัดหูถนัดตาก็อุทานออกมาด้วยความขวยเขิน อุ๊ยตาย คุณรณชัยแกะเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะนี่ เอาของดวงขึ้นมา เอามาเดี๋ยวนี้นะ ดวงชีวันพูดพลางเอื้อมมือไปแย่งแผ่นพลาสติกสีแดงจากมือของรณชัยด้วยท่าทางเอียงอาย บอกผมก่อน ถ้าไม่บอกผมไม่คืนคุณแน่ๆรณชัยย้อนถามพร้อมกับก้มลงจูบหญิงสาวด้วยท่าทางอารมณ์ดีขึ้นกว่าเดิม ไฝปลอมค่ะ แวววดีซื้อมาฝากจากสวีเดน พวกแอร์โฮสเตสต่างชาติกำลังนิยมกันมาก อันหนึ่งเกือบห้าร้อยบาท ขอดวงคืนเถอะค่ะ ดวงชีวันละล่ำละลักออกมาด้วยท่าทางเอียงอาย รณชัยหยิบขึ้นไปพิจารณาอีกครั้งแล้วอดขำไม่ได้ ความรอบคอบทำให้เขาสงสัยในตัวของหญิงสาวจนเกินขอบเขต หวาดระแวงแม้กระทั่งไฝปลอมรูปร่างแปลกประหลาดอันนั้น รณชัยโยงตัวลุกขึ้นนั่ง แล้วเอื้อมมือไปรวบตะโพกอันมโหฬารพันลึกของหญิงสาวขึ้นมาวางพาดตักพร้อมๆกับกระตุกผ้าเช็ดตัวที่หญิงสาวนุ่งอยู่โยนทิ้งออกไปที่ผืนห้อง หญิงสาวอุทานออกมาเบาๆ มือทั้งสองข้างยกลงไปตะครุบอวัยวะเบื้องล่างด้วยท่าทางเอียงอาย รณชัยพลิกหล่อนสะโพกด้านขวาขึ้นมา แล้วบรรจงติดไฝปลอมลงไปค่อนข้างแรง ไฝปลอมสีแดงรูปร่างเหมือนกระดอกไม้ปรากฏหลาอยู่บนลอนสะโพกสีงาช้าง ความแปลกและใหม่อันเป็นแฟชั่นล่าสุดของพวกแอร์โฮสเตส ทำให้ชายหนุ่มถึงกับตะลึงมองด้วยความทึ่งใจ เสียงออดสัญญาณหน้าห้องพักที่ดังและรัวติดต่อกันเหมือนกับคนกดมีอารมณ์ฉุนเฉียว ทำให้ทั้งสองผละออกจากกันอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มเอื้อมมือไปหยิบเสื้อคลุมของดวงชีวันขึ้นมาสวมอย่างลวกๆแล้วหยิบปืนพกคู่มือเดินย่องเข้าไปแอบอยู่ในห้องน้ำด้วยความใจเย็น จบตอนที่สิบหกแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ